เวลาเรามารู้จักเกรซกันตัวจริงสักนิดนึงก่อนว่าเกรซก่อนจะมาวันนี้จริงๆ
ฮะ
เคยคิดก่อนไหมว่าในชีวิตนะเอาตั้งแต่เด็กๆมาก่อนนะว่าเราจะมาเป็นนักแสดงมีฝันไหมครับว่าจะเป็นนักแสดงจะเป็นพระเอกเนี่ย
ถามผมจริงๆผมไม่มี จริงๆนะครับอา
เป็นพวกฝันน้อยหรือฝันไม่เป็นครับ
เป็นพวกไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่แน่นอนต้องพูดอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมมักจะบอกผมอยู่ตลอดเวลาว่า
อ่า ดี
เป็นคนดีนะ
อืม
เรียนจบอะไรมาไม่เป็นไรขอให้เป็นคนดีแล้วก็มาทำกิจการที่บ้าน พูดแค่นั้น
อืม อ๋อ
แล้วคำพูดพวกนี้ มันฝังใจผมมาตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นผมก็เลยเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะอาจจะเป็นคนที่แบบไม่มีความกดดันในตัวเองอะครับ
อืมอืมอืม
ผมไม่เคยกดดันเรื่องการเรียนเลย
อืมอืม
ถามว่าตั้งใจเรียนไหมก็ ถ้าสมมติในห้องมี30คนนะครับคะแนนผมก็จะค่อนไปทาง17 18อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่า เอาตัวรอดมาได้
เรียนผ่านแต่ไม่ได้เรียนให้ดีแต่ต้องเป็นคนดี
เรียนผ่าน ถูกต้องครับ ถูกต้องนั่นคือสิ่งที่ใช่ครับ
นั่นคือที่พ่อแม่บอก ครับเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ผมเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์คุณพ่อคุณแม่เพชรบูรณ์ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับคุณพ่อเป็นคนบ้านหมี่ครับ
อ๋อแต่ว่ามาอยู่กันที่เพชรบูรณ์
เป็นคนลพบุรี ใช่ครับ
โตที่เพชรบูรณ์เลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ที่บ้านมีมะขามหวานไหม
มีมะขามหวานครับ
มีป่ะ
มีครับ
ทำไมไม่เอาฝาก
บ้านของผมเองไม่มีนะฮะแต่ว่า
ทำไมไม่เอามาฝากเรา
<laughs> คุณอาเดี๋ยวผมมารายการคุณอาครั้งหน้าผมเอามาฝากเลย
นี่มาสองครั้งแล้วยังไม่เคยมาฝากสักครั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นโต
<laughs> นี่ถ้าแม่ผมเห็นเนี่ย
โดนแน่เพราะฉะนั้นจริงๆโตมาจากต่างจังหวัดเลยโตอยู่ที่เพชรบูรณ์มาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าครับ
ฮะ ใช่ฮะ ตั้งแต่เด็กเลยครับ
อยู่อำเภออะไรครับเพชรบูรณ์
ผมอยู่อำเภอหล่มสักครับเรียนอยู่ที่บ้านก็
อ๋ออยู่ลมสัก
ตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 แล้วพอเริ่มม.1 ถึงม.6 ผม มาเรียนต่างจังหวัดคือมาเรียนที่ลพบุรีกับคุณป้าคุณลุง
อูฟังแล้วเท่มากคุณอยู่เพชรบูรณ์เสร็จคุณบอกว่าม.1 ถึงม.6 คุณมาเรียนต่างจังหวัดไอ้ที่อยู่ไม่ใช่ต่างจังหวัดนะฮะอ๋อ
ใช่ใช่ เออจริงนะฮะจริงนะฮะ
นะฮะคืออยู่ที่ไหนก็รู้สึกว่าเอ้ยของเราเท่นะ
คือต่างจังหวัด คุณอาแล้วคือต่างจังหวัดออกมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นม.1 ถึงม.6 ไปเรียนที่
ที่ลพบุรีครับโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรีครับ
โรงเรียนประจำอะฮะ
โรงเรียนประจำครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์เลยเป็นโรงเรียนสายวิทย์ฟิสิกส์เคมีชีวะเลย
อืม อืม
ทำไมเพราะว่าที่บ้านต้องเล่านิดนึงว่าที่บ้านผมที่หล่มสักเนี่ย
อืม
คุณพ่อผมเป็นตำรวจแล้วไม่ได้ว่าที่ไหนไม่ดีนะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าคุณพ่อผมเนี่ยมักจะเจอคดีหรือว่า
อืมอืม
เจออะไรที่เกี่ยวกับ เด็กเกเรฮะ
อ่า
เด็กเกเรมีเรื่องการติดยา
อ๋อเข้าใจ ครับ
มีเรื่องอะไรพวกนี้เข้ามาแล้วพ่อผมก็จะเห็นสังคมวัยรุ่นเยอะ
กลัวลูกจะเป็นถ้าอยู่อย่างนั้น
กลัวลูกจะเป็น ถูกต้อง
ส่งอยู่ประจำดีกว่า
พ่อเลยมาบอกแล้วก็เลยคิดว่าส่งผมไปอยู่โรงเรียนประจำดีกว่า
อืม
ซึ่งที่นั่นมีทั้งคุณป้าคุณลุงเป็นอาจารย์อยู่ก็ คอยดูแลผมเป็นอย่างดี
ที่โรงเรียนนั้น
ที่โรงเรียนประจำครับ
ชีวิตจากที่เด็กอยู่บ้านอย่างนั้นแล้วพอไปอยู่ประจำมันเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเยอะมากครับ
ยังไงครับ
คิดแค่ว่าการไปอยู่โรงเรียนประจำเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการเข้าค่าย
อืม
เป็นการไปนอนที่โรงเรียนเข้าค่ายในระยะเวลาที่นานนิดนึงเพราะว่าตอนเราอยู่ประถมแล้วก็เข้าค่ายแล้วก็ต้องไปนอนที่โรงเรียนหนึ่ง
เฮฮาเฮฮา อืม อืมอืม
คิดแค่นั้น
อืม
พอมาถึงสักประมาณม.2
อ่า
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วไงฮะ
พอปีดึงผ่านไปไม่เป็นไรเลย
ปีนึงผ่านไปไม่เป็นไรเลย
มามสอง
สนุกสนานม.2 นี่เป็นครับ
เป็น ยังไง
การปิดเทอมใหญ่ของนักเรียนประจำมักจะรู้ดีนะฮะจะปิดเทอมประมาณ3เดือน
อืม
ซึ่งนานมากสำหรับผมแล้วผมต้องกลับไปที่บ้าน
อืม
กลับไปอยู่เพชรบูรณ์ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านแล้วก็ขนของทุกอย่างกลับมาหมดเลยแล้วมันอยู่เป็นระยะเวลานาน พอผมกลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ความสนุกที่เราเคย
อ๋อ
อยู่ตอนม.1 มันลดน้อยลงไป
อืมคิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน
อืม
มีเรื่องเลย <laughs> ที่ผม
เหรอ
หยอดโทรศัพท์โทรหาคุณพ่อคุณแม่ทุกวัน
อ๋อ
ทุกกลางวันครับอา
โทรทุกวัน
ทุกวันอาแล้วผม
เพื่ออะไรฮะเพื่อขอได้ยินเสียงหรืออะไรหรือสารทุกข์สุขดิบหรืออะไร
คือ ด้วยความรู้สึกตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมคิดถึงบ้าน
เออเออ
ผมคิดถึงบ้านผมขอแค่ได้ยินเสียง คุณพ่อขอแค่ได้ยินเสียงคุณแม่หรืออะไร
โทรหาพ่อด้วยเหรอฮะ
โทรหาพ่อคือตอน
อ๋อเหรอ
นั้นคุณแม่ผมช่วงเวลานั้นแม่ผมจะทำงานผมจำได้ว่าตอนนั้นผมโทรหาพ่อบ่อยมาก
อ๋อเหรอ
คุณพ่อผม ก็คุยกับผมทุกกลางวันรู้แล้ว ต้องบอกว่าโทรทุกวันจริงๆนะอาทุกวันเลยครับ
แล้วพ่อเขาไม่บอกเลยว่าเฮ้ยเป็นไรลูก
ผมบอกครับผมบอกพ่อว่า
เหรอ
ผมคิดถึงบ้านอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คิดถึงพ่ออ่ะคิดถึงแม่อยากกลับบ้าน
โอ้เท่มากนะลูกมหนึ่งมสองแล้วยังเป็นอย่างนี้นะฮะ
คุณอาจริงๆครับม.2ผมจำได้ผม
เออ
คิดถึงบ้านแล้วผมร้องไห้ฮะ
เออเออ
ผมร้องไห้แล้วผมไม่ได้ร้องไห้วันเดียวนะครับผมร้องไห้บ่อยมาก
เออ
โทรในตู้โทรศัพท์แล้วผมก็แบบ ร้องไห้ ร้องไห้แล้วก็แบบบอกว่าคิดถึงพ่อแล้วผมก็จำได้ว่าพ่อก็พูดบอกว่า
เออ
เฮ้ย อย่าร้องไห้สิเราเป็นลูกผู้ชายเข้มแข็งเข้มแข็ง
เออ
เข้มแข็งพ่อแล้วผมก็รู้พ่อผมก็สะอื้นเหมือนกันแหละ
เหรอเหรอ เหรอ
ผมร้องไห้จริงผมร้องไห้จริงแล้วแบบพอโทรเสร็จก็แบบวางโทรศัพท์ แล้วคนต่อแถวเต็มเลยอ่ะ ผมก็ออกมาด้วยสภาพที่แบบ
ปาดน้ำตา
ก็ปาดน้ำตาแล้วก็ไปสนุกกับเพื่อนๆต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ชอบพูดปลอบใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า
เออ เออ เออ
เฮ้ยเนี่ย แป๊บเดียวนะอยู่ในประจำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้ว
เออ
<laughs> ปลอบใจตัวเองนะฮะ
แล้วก็ทำอย่างนั้นมาตลอดกระทั่งมสองมสามมสี่มห้ามหก
ที่เป็นหนักๆที่สุดคือม.2
อ๋อ
ที่เป็นหนักๆที่สุดผมจำได้ว่าคือม.2 ผมโทรทุกวันผมจำได้
อืมอืมอืมจริงๆเดาผมเดานะฮะพ่อก็คงคิดถึงคุณแม่ก็คงคิดถึง
ครับครับ คิดถึงครับ
นะต่างคนต่างคิดถึงกันคุณมีพี่น้องกี่คน
ผมก็คิดถึง มีน้องสาวคนหนึ่งแล้วก็น้องชายคนหนึ่ง
สามคนคุณเป็นคนโต
สามคนผมเป็นคนโตครับ
แล้วสองคนนั้นเขาต้องเรียนประจำด้วยป่ะ
สองคนนั้นเนี่ยเรียนประจำเหมือนกันแต่ว่าเป็นโรงเรียนประจำที่อยู่ใกล้บ้าน
อ๋อเหรอ อ๋อระหว่างที่เรียนหนังสืออยู่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีความฝันชัดเจนจะเป็นอะไรเลยด้วยซ้ำแต่มีอย่างเดียวพ่อบอกว่าต้องเป็นคนดี
ไม่มีครับไม่มีเลย คุณพ่อคุณแม่บอกว่าต้องเป็นคนดี
เพราะฉะนั้นจะเข้ามหาวิทยาลัยอะไรก็ได้ไม่สำคัญ
ไม่
แต่ต้องเข้า
แต่ต้องเข้า
แต่ต้องเข้าต้องจบมามีปริญญาให้
แต่ต้องเข้า ถูกต้องครับ
ตัดสินใจเรียนอะไร
โรงเรียนผมเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ผมต้องเอนทรานซ์หมดทุกวิชา7วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตอังกฤษ ซึ่งบอกตรงว่าผม วิชาที่ผมเรียนเก่งที่สุดคือพละศึกษา
พอที่ดูแล้วอย่างนี้แล้วก็มีเห็นคนเฮกรี๊ดอยู่อย่างนี้เชื่อไหมฮะเด็กผมว่า100 คนเนี่ย มีอยู่สัก90 กว่าคนเป็นอย่างนี้เป็นปกตินะ <laughs> คือหมายความว่าชีวิตจริงๆแล้วมันไม่ได้ตั้งใจอะไรอ่ะมันไม่ได้มีความพิเศษมันไม่ได้อยากคนพิเศษมีนะมนุษย์พิเศษมีถูกไหมคุณต้องมีเพื่อนพิเศษเพื่อนที่อยากจะเป็นหมอเพื่อนที่อยากวิศวะเพื่อนที่เป็นอะไรที่แล้วเขาทำได้จริงๆด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ มีครับ มีครับมีครับ ใช่ครับ
ผมเรียกคนเหล่านั้นว่าคนพิเศษ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราเป็นคนธรรมดาก็คือแบบใช้ชีวิตโทษนะค่อนข้างอยู่กับความฝันหรือว่าลมๆแรงๆ
ครับ เรื่อยเปื่อยฮะ
เรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยจะเยอะจริงมันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่จริงๆครับจริงๆผมเป็นคนแบบนั้นก็ถูกทักบ่อยฮะ
วันนี้ก็ฝันอย่างนี้พรุ่งนี้ก็ฝันอย่างนั้น
ใช่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ เข้าไม่ได้แล้วถ้าทำไงกับชีวิตต่อจะไปไหนต่อดี
ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมชอบดูหนังสือพวก บ้านเกี่ยวกับแต่งบ้านเล่นเกมอะไรแล้วรู้สึกแบบ
อืม อืม อืม
เฮ้ยผมมีความสุขกับ เห็นบ้านสวยๆหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมอยากเรียน interior ผมอยากเป็นมัณฑนากรตกแต่งภายใน
Interior Design
interior design ก็ไปดูว่าเขาต้องสอบวิชาอะไรบ้าง ก็ได้ไปศึกษาว่าต้องเอ็นวิชาอะไรบ้างผมก็ ลงวิชาเพิ่มไปสุดท้ายผมก็ไม่ติดหรอกครับเพราะว่าพื้นฐานผมไม่มี
อ๋อ เออ
พื้นฐานไม่มีสุดท้ายก็ไปเข้าที่มหาวิทยาลัยรังสิต
จบไหม
จบครับ
นั่นคือชีวิตด้านการมาเรียน
นั่นคือชีวิต ใช่ครับ
อย่างที่พูดคุณเรียนไปเรื่อยๆคุณทำชีวิตคุณไปเรื่อยๆไม่ได้หวังอะไรเลย ตอนนั้นเป็นดาราหรือยัง
ยังครับ
คุณได้เป็นดาราเพราะอะไร
ประมาณปี3มหาลัยปี3มี คนมาเห็นผมเล่นฟุตบอลอยู่แล้วก็ให้ผมไป casting หรืออะไรเงี้ยตอนนั้นผมก็เฮ้ย หน้าตาอย่างเราเนี่ยนะจะได้ไป ทำอะไรแบบนี้กับเขาด้วยเหรอ ดีใจครับ
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่มีโมเดลลิ่งมาติดต่ออะไรเงี้ย
อืมอืมอืมได้ไป casting และในที่สุดได้เข้าไปการประกวดซึ่งตอนนั้นช่อง9นะครับหาจะเด็ดนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วคนที่ชนะไปคือ
พี่โป๊ป
พี่โป๊ปชนะไปคุณเป็น
ใช่ เป็น
ที่
ตอนนั้นมี5อันดับ
คุณได้ที่
เขาไม่ได้บอกมาว่าได้เท่าไหร่คือติด1ใน 5
อ๋ออ๋อ อ๋อเข้าใจพี่โป๊ปมาที่หนึ่งเราอยู่อีกสี่
แล้วก็ ใช่ครับ อีก4คน
คิดว่าตรงนั้นพอติดเข้ามาปุ๊บคิดว่าตรงนั้นจะมาเป็นดาราเลยไหม
มันน่าจะเป็น สิ่งที่เรารักแล้วก็
คุณคิดว่ามันยากไหมในตอนแรกๆ
คุณอาครับผมคิดว่าการแสดงมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยครับ
หมูมาก
ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นอะไร
กับอีกแค่พูดคำพูดเนี่ยนะไม่ได้เรื่องยากถูกป่ะ
ก็จริงๆนะครับตอนนั้น
คิดอย่างนั้นคิดอย่างนั้น
ดูละครนะฮะดูละครแล้วแบบรู้สึกว่าบทละครที่คนเขาเล่นๆกันเนี่ยผมก็มองแล้วผมก็พูดตามผมก็รู้สึกว่า
เขาเล่นกัน มันจะไปยากไหน
มันไปยากตรงไหนอันนั้นต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความคิดช่วงเด็กๆของผม
ใช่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  แล้ว
มันจะไปยากตรงไหน
พอคิดอย่างนั้นจริงๆพอตาตัวเองต้องเข้ามาทำ
โอ้โห ถึงน้ำตาตก ขอเอ่ยชื่อนิดนึงครับชื่อพี่วิโรจน์พี่วิโรจน์เป็นคนที่มีบุญคุณกับผมมากในเรื่องของการแสดงในเรื่องของการที่พาผมเข้ามาตรงนี้เอาบทมา ผมก็พูด ตามที่ตัวเองคิดตามที่ตัวเองคิดมาตลอด แล้วผู้กำกับก็บอกว่า มันไม่โอเคอ่ะ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยไม่โอเคจริงๆเหรอ <laughs> เทหมดหน้าตักแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าทุกอย่างที่เราแบบคิดมาตลอดเนี่ย เราทำไปหมดแล้วอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกว่าพี่เขาบอกว่า ต้องมีอารมณ์ให้มากกว่านี้ ผมก็ ตะโกนดังๆนิดนึง ให้แบบเหมือนมีอารมณ์ ด้วยความเข้าใจของผมตอนนั้นซึ่งมันแบบ มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เลยผู้กำกับ ผมเล่นไปประมาณ 3-4 เทคแล้วมันไม่ได้แล้วเพื่อนผมก็นั่งอยู่ด้วยผมก็รู้สึก กดดันแล้วผมก็อาย ผู้กำกับบอกว่า เกรท สิ่งที่เกรททำอยู่ตอนนี้ คิดจะเอา อาชีพเนี้ยเป็นอาชีพหลักไหม ความฝันของเกรทคืออะไรผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขกับตรงนี้ครับ ก็คิดครับ คิดแล้วทำได้แค่นี้เหรอ แล้วผมก็ร้องไห้ คือผมร้องไห้เลยแบบ ผมอึดอัด แล้วผมก็ คุยกับพี่เขาบอกว่าผมขอโทษครับผมพยายามผมอยากจะพยายามให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กอดผม โอเคโอเค แล้วเขาก็ยื่นบทให้ผม แต่ก็ให้ผมเล่น ให้ผมเล่นในช่วงจังหวะที่ผมกำลังน้ำตาไหลกำลังร้องไห้อยู่เล่นอ่ะเล่น ผมก็เล่นพูดไดอะล็อก ซ้ำๆกัน 2-3 รอบแล้วก็โดนเขาดุโดนดุโดนดุ แล้วผมก็ยิ่งร้องยิ่งร้องแล้วผมก็แล้วก็เล่นเล่นเล่นในตามที่ผู้กำกับบอกแล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเค แล้วเขาก็กอดผมอีกทีหนึ่งแล้วบอกว่าการแสดงมันต้องมาจากข้างใน อันนี้มันเป็นแค่บททดสอบ
ด่านแรกก็ค่อนข้าง หินสำหรับชีวิตคุณ
มันหินมากครับมันทำให้ผมเปลี่ยนมุมมองไปเลยครับคุณอา
เล่นละคร มุมมองคือที่ว่าเปลี่ยนเนี่ยท่านผู้ชมเปลี่ยนตรงที่ว่า ชีวิตมันง่ายๆเล่นๆนะท่านผู้ชม แล้ววันหนึ่งพบว่ามันไม่ได้ง่ายๆแล้วไม่ได้เล่นๆอีกแล้วครั้งแรกของการแสดงเลยนะที่เข้ามาแต่ไม่ได้ว่าได้ดีนะฮะ <laughs> ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาได้ดีนะแต่เข้าใจแล้วว่าชีวิตที่เขาทำมาทั้งหมดกับชีวิตที่เขาเดินมานะมันไม่ใช่แล้วเพราะนี่มันทำงานคุณมาเล่นในที่ทำงานไม่ได้
ถูกครับ ถูกครับ ศรัทธา ศรัทธาในสิ่งที่ทำให้ศรัทธาในสิ่งที่ทำเกตมายืนตรงนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่ดวงอย่างเดียว มันไม่ใช่ดวงหรือวาสนาอย่างเดียว มันอยู่ที่การกระทำของเราด้วย